เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่วัดมหาบุตรกันหน่อยละกันนะคะสำหรับบรรยากาศที่วัดมหาบุตรในช่วงเช้าวันนี้คึกคักค่ะแล้วก็มีพิธีบวงสรวงใหญ่นะคะเป็นพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องใหม่ค่ะชื่อเรื่องว่านากรักมากมากมาก
เออ
ครั้งนี้ก็มีนักแสดงจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็มากความสามารถมากฝีมือทั้งนั้นเลยเปิดชื่อมาเป็นภาพยนตร์ที่น่าดูสุดๆไม่ว่าจะเป็นพี่หม่ำจ๊กมก
ครับ นี่
คริสพีรวัส
นี่คุณคริส
พร้อมด้วยพี่โหน่งค่ะพี่โหน่งครั้งนี้มาในฐานะผู้กำกับภาพยนตร์ด้วยนะคะ
โอ้
และก็ยังมีน้องมิกเพทายค่ะ
อืม
มาเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการบวงสรวงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีเหล่านักแสดงแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศของคริสพีรวัสและก็นักแสดงคนอื่นๆมาร่วมในพิธีบวงสรวงครั้งนี้หลังเสร็จพิธีก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนและทางด้านของมิกซ์เพทายหรือว่ามิกซ์ วี เค แอลเนี่ย
อ่า
ลูกพี่หม่ำ
ครับ
ขึ้นแท่นเป็นโปรดิวเซอร์ค่ะแล้วก็มาร่วมงานกับอโหน่ง
ครับ
นะคะเป็นผู้เป็นผู้กำกับในครั้งนี้ก็มีความแบบว่าไว้เนื้อเชื่อใจกันอยู่แล้วและเหล่านักแสดงเขาก็นำโชคนำลาภมาฝากแฟนๆด้วยนะหลังเสร็จสิ้นพิธีบวงสรวงแล้วให้สัมภาษณ์แล้วก็มาล้วงไหตัวเลขกันหน่อยบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวชมกันค่ะ
ครับ
ตามมารักเขาตาม เขาตามมารักกันเนี่ยเขาตามมารักกันเนี่ย มันจะสนุกไหม ก็เลยให้คนมาลอง ขึ้นโครงให้ดู พอมานั่งขึ้นขึ้นโครงเสร็จปั๊บก็เออ มันน่าจะสนุกนะถ้าเรามาเจอกันอีกในอีกที่หนึ่งที่ไม่ใช่ที่ที่ที่พระโขนงอ่ะ
อ่า
เออ
ไปไหนฮะ
ไปเจอที่เชียงรายอะไรเงี้ยไปเจอที่เชียงราย
อะไรนะ ปากไม่ค่อยดีภาคหลัง
ไอ้ภูมิกับอะเนี่ย
ปากไม่ค่อยดี
เออ
เออ
อุตส่าห์ให้เล่นทั้งเรื่องเลยเนี่ย
เขาโอ้โห ผมต้องขอบอกกันนะ ผมเป็นนักเป็นเป็นเอ็กต้านะ
โอ้ยนักแสดงสมทบ
บอกไว้ก่อนเรื่องนี้ผมเป็นเอ็กต้านะ
เป็นเอกตานักแสดงสมทบ
อืม
คือมาเดินผ่านเดินอะไรเนี่ย
โอเคครับเท่านี้แหละ
เออเป็นหนังรักฮะ
เอา
romantic comedy comedy ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหม่ำเท่งโหน่งไม่ได้เจอกันนานละ
แล้ว part รักนะครับจะเป็นใคร
นี่ไงพระเอก
นี่ฮะ สองคน นะฮะ
มามาตอนเช้าแฟนคลับเต็มเลยตรงข้างหน้าเนี่ย ยืนจะดอกไม้เลยเต็มผมไม่ใช่แฟนคลับคุณแล้วแหละ
แฟนคำหม่ำก็ถือธูปถือเทียนรอ ทำไมถึงมามั่นใจให้กำกับเดี่ยวอะไรขนาดนี้ปรึกษากันยังไงเนี่ยพ่อลูกเนี่ย
อาโหน่งไม่เคยเห็นอาโหน่งกำกับอะไรอ๋อ ผมไม่เคยไม่เคยไม่เคยเห็นอาโหน่งกำกับเลยอยากเห็นในมุมมองอาโหน่งบ้างว่าอาโหน่งจะเล่าเรื่องได้ยังไงครับเพราะว่าเรื่องตลกเนี่ยผมผมเชื่อใจอาโหน่งอยู่แล้วครับเลย
อ่า
เลยอยากเห็นในเวผู้กำกับบ้างครับ
ขอสามตัว
อ่าพี่หม่ำเลย เจ็ด
เจ็ดร้อยล้าน
เจ็ดร้อยล้าน
ไหนก็ใช่ดิ
สอง
เจ็ดร้อยสอง เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเจ็ด เจ็ดร้อยยี่สิบสามล้าน
เจ็ดร้อยยี่สิบสามล้านครับผมแม่พอดีเลยยี่สิบสามพอดีเลยครับ
อ่านี่ยี่สิบสามครับผมสองสาม
เออเจ็ดร้อยยี่สิบสามล้านครับอันนี้จะอันนี้เฉพาะอาทิตย์แรกนะครับ
โอเคค่ะ เลขล้วงไหปิงปองนะคะ มีเลขอะไรบ้างมาดูกันหน่อยนะคะ
ครับ
มีเจ็ด
นี่
มีสอง แล้วก็มีสามเลขเปิดตัวมาสวยขนาดนี้
อ่า อ่า
พี่หม่ำยังบอกเลยค่ะว่ารายได้วันเปิดตัวนะ เปิดตัวปุ๊บ อยากให้พุ่งมาถึง เจ็ดร้อยยี่สิบสาม ล้านไปเลยแล้วกันจ้า
เออแต่ละคนก็จะมีเลขที่เขาชื่นชอบไงพี่หม่ำก็ชอบเลขสองสามแบบผมก็ชอบเลขสามสี่แต่ละคนมันก็จะมีเลขในใจของตัวเองอยู่
เออ ค่ะ ค่ะ ค่ะ